แม้สุดท้ายก็ทนกระแสดราม่าไม่ไหวนะครับสุดท้ายผู้ว่าชายหาดแกบก็ได้มีการเปิดสายด่วนสามสายเพื่อที่จะให้คนเขมรเนี่ยโทรเข้ามาร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องการขายของแพงณบริเวณชายหาดแต่คนเขมรกลับคิดว่าถึงจะเปิดสายด่วนอีกเป็นสิบ สิบสายก็คงจะแก้ไขอะไรไม่ได้เนื่องจากที่อาหารมันแพงเนี่ยมันเกิดจากพ่อค้าแม่ค้าต้องจ่ายค่าเช่าที่ที่มันแพงให้กับคนใหญ่คนโตของรัฐบาลนั่นแหละ ก็กลับสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งที่โดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่กำลังถูกให้ความสนใจเป็นอย่างมากของคนเขมรเขาเลยนะครับคือต้องบอกไว้ก่อนว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยคนเขมรเขามีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งที่ที่กำลังได้รับความนิยมสุดๆและนั่นก็คือชายหาดที่มีชื่อว่าชายหาดแกบซึ่งชายหาดนี้เนี่ยคนเขมรเขาเคลมเอาไว้ด้วยนะครับว่าจะพยายามแย่งนักท่องเที่ยวจากพัทยาหรือว่าชายหาดบางแสนจากประเทศไทยมาให้ได้ และณปัจจุบันนี้เนี่ยก็ได้มีการปรับปรุงพื้นที่ในบริเวณรอบๆแถวนั้นใหม่ทั้งหมดแต่ติดอยู่อย่างเดียวที่ยังแก้ไขไม่ได้นะครับนั่นคือปัญหาอาหารแถวนั้นเนี่ยมันแพงมากๆซึ่งมันก็มีดราม่าออกมาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นดราม่าเกี่ยวกับมีหนุ่มเขมรคนหนึ่งไปนั่งกินอาหารแล้วก็ไปสั่งพวกอาหารทะเลแต่สิ่งที่ได้มาเนี่ยคือของเน่าไม่ว่าจะเป็นปูเน่าจนกินไม่ได้ กุ้งย่างนี่หัวดำปีมาเลยนะครับรวมถึงปลาหมึกที่เละมาแต่ไกลเลยนะจะกินได้อย่างเดียวก็คือข้าวผัดแต่ข้าวผัดเนี่ยก็ต้องบอกว่าข้าวผัดราคาแพงมหาโหดถ้าตีเป็นเงินบาทอยู่ที่ประมาณเกือบหกร้อยบาทนะครับแต่หกร้อยบาทเนี่ยดันได้เป็นเพียงแค่ข้าวผัดจานเล็กซะอย่างนั้นซึ่งไอ้หนุ่มคนนี้นะครับก็เลยมีการโพสต์ลงบนโลกโซเชียลเตือนคนเขมรว่า อย่าลิมาเที่ยวที่ชายหาดแกบแห่งนี้โดยเด็ดขาดไม่งั้นจะโดนฟันหัวแบะแบบที่เขาโดนแต่สิ่งที่น้าไม่อยากจะเชื่อนะครับมันก็เกิดขึ้นคือไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยดันโดนรัฐบาลเขมรเรียกไปปรับทัศนคติซะอย่างนั้นนะครับแล้วก็ให้ออกมาขอโทษพ่อค้าแม่ค้า แถวแถวนั้นด้วยที่เอาเรื่องจริงเหล่านี้มาแฉซึ่งมันก็เลยทำให้คนเขมรเนี่ยถึงกับต้องเอาเท้าขึ้นมาเกาที่หัวเลยนะว่าอ้าวเดี๋ยวนี้เราจะพูดเรื่องจริงอะไรกันแบบนี้ไม่ได้แล้วเหรอแต่ยังไงซะนะครับก็ไม่สามารถที่จะหยุดกระแสต่อต้านของคนเขมรได้เพราะเนื่องจากหลังจากเรื่องนี้มันถูกแฉขึ้นมานะครับมันก็มีคนเขมรหลายต่อหลายคนได้มีการโพสต์และก็แชร์เรื่องนี้เอาไว้เช่นเดียวกันว่าของที่ชายหาดแกบเนี่ยมันแพงเกินจริงไปมากแพงกว่าสถานที่ท่องเที่ยวอย่างพวกร้านอาหารแถววัดอังกอร์หรือว่าผับสปีดหรือว่าพนมเปญซะอีกซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรทำไมมันถึงได้แพงขนาดนั้นแต่สุดท้ายนะครับทางรัฐบาลก็ไม่รู้จะทำยังไงเพื่อกลบกระแสเรื่องเหล่านี้ก็เลยมีการออกคำสั่งมาโดยตรงนะครับว่าหลังจากนี้ห้ามประชาชนทุกคนนั้นโพสต์เรื่องอะไรแบบนี้ลงบนโลกโซเชียลโดยเด็ดขาด ถ้าหากใครไปฝืนโพสต์เนี่ยจะถือว่ามีความผิดเนื่องจากทำให้ชายหาดแกบนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียงถ้าคนเขมรอยากจะช่วยเขมรด้วยกันเองก็ควรที่จะไม่ลงข่าวเรื่องเสียเสียหายๆแบบนี้ลงในโลกโซเชียล แต่ถ้าหากไม่พอใจอะไรแล้วอยากจะให้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงก็ควรที่จะแจ้งมาที่ผู้ดูแลชายหาดซึ่งเรื่องนี้มันก็ไม่ทำให้กระแสดราม่าจบลงนะครับเพราะมันมีดราม่ารอบสองรอบสามออกมาอีกทันทีว่าโอ้ยบอกว่าจะแก้ปัญหาข้าวของแพงแบบนี้ไม่รู้จากกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วแล้วก็แจ้งหน้าที่แถวนั้นไปไม่รู้จากกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วแต่ก็ไม่สามารถจะแก้ไขอะไรได้เลยซึ่งสุดท้ายด้วยแรงกดดันอันมหาศาลจากมวลมหาชนของเขมร ทำให้สุดท้ายทางผู้ว่าของจังหวัดแกบเนี่ยก็เลยมีการออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยตัวเองว่าโอเคผมจะแก้ไขเรื่องนี้เป็นการด่วนและในทันที แถมแค่นั้นไม่พอนะครับเล่นใหญ่เล่นโตโดยการให้เบอร์โทรศัพท์สามเบอร์เพื่อเป็นการให้ทุกคนเนี่ยโทรเข้ามาแจ้งเรื่องนี้โดยเฉพาะได้ในทันทีผู้ว่าชายหาดแกบเขาก็บอกเอาไว้ประมาณนี้แต่หลังจากนั้นไม่นานนะครับก็มีคนเขมรที่เป็นอินฟูเนี่ยได้มีการตั้งคำถามเอาไว้นะครับว่าปัญหาเรื่องเกี่ยวกับชายหาดแกบเนี่ยมันไม่น่าจะแก้ไขได้เพราะถ้าเราไปสืบเสาะดูดีๆเราจะเห็นได้ว่าสาเหตุหลักๆที่พ่อค้าแม่ค้าจำเป็นจะต้องขายของแพงมันมาจากค่าเช่าที่ที่แพงมหาศาลและเจ้าของที่เหล่านั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือคนใหญ่คนโตของเขมรหรือว่าเป็นพวกญาติโกโหติกาของรัฐบาลกัมพูชานั่นแหละที่ได้มากว้านซื้อที่ในบริเวณนี้ตั้งแต่สมัยเป็นสิบ สิบปีก่อนโน้นก่อนที่ชายหาดแกบนี้จะได้รับความนิยมซึ่งแน่นอนถ้าหากจะเริ่มแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องข้าวของที่มันแพงก็คงจะต้องไปเริ่มต้นกันที่ค่าเช่าในบริเวณนั้นนั่นแหละถ้าหากสามารถลดค่าเช่าที่ได้ลงราคาอาหารมันก็น่าจะลดลงได้บ้างแต่ถ้าหากไม่สามารถลดค่าเช่าที่ได้ลงแล้วจำเป็นจะต้องลดค่าอาหารพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นก็จะอยู่กันไม่ได้แล้วมันก็จะเป็นปัญหาขึ้นมาอีกหนึ่งเรื่องคือปัญหามันจะแก้ไม่จบเพราะต้นตอจริงๆมันก็อยู่ที่ค่าเช่าที่นั่นแหละก็มีการแฉเอาไว้จากอินฟูเขมรประมาณนี้แน่นอนมันก็เลยมีการเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ของคนเขมรเป็นอย่างมากบางคนก็คิดว่าคงจะแก้ไขอะไรไม่ได้เพราะปัญหานี้ยังไงซะทางรัฐบาลกัมพูชาหรือคนใหญ่คนโตของเขมรก็คงจะไม่ลดค่าเช่าที่โดยเด็ดขาด หรือบางคนก็คิดว่าจริงๆมันก็เป็นความรับผิดชอบของพ่อค้าแม่ค้าถ้าคิดอยากจะขายของยังไงก็ต้องรู้ต้องแบกรับกับค่าใช้จ่ายนั้นให้ได้อยู่แล้วส่วนจะขายของแพงหรือไม่แพงยังไงมันก็เป็นสิทธิ์ของประชาชนที่เราจะเป็นผู้ซื้อถ้าเราเห็นว่าราคาแพงเราก็ไม่จำเป็นจะต้องเสียเงินซื้อกินก็ได้นี่ก็นานาจิตตังนะครับทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นเต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเนี่ยพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าในที่สุดเรื่องนี้ก็ถูกเปิดเผยว่าต้นตอที่ของแพงจริงๆมันมาจากญาติโกโหติกาของรัฐบาลนั่นเองคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผมคิดว่าเรื่องนี้มีทางแก้อีกหนึ่งทางนะนั่นก็คือปลดผู้ว่าคนนี้ออกจากพื้นที่ไปซะเพราะเขาไม่มีความสามารถที่จะควบคุมราคาอาหารได้เลยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคนที่มีปัญหาส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่มาจากนอกบริเวณพื้นที่ส่วนคนในพื้นที่ไม่เคยมีปัญหาอะไรแต่อย่างใด ในความเป็นจริงคือราคาอาหารมันก็ขายในราคานี้มาตั้งหลายปีแล้วแต่ก็ไม่เคยเกิดปัญหาขึ้นสักทีจะมีแค่ช่วงนี้แหละที่นักท่องเที่ยวมันเยอะมากจนเกินไปเลยทำให้มันมีปัญหาเกิดขึ้นคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นสถานที่ท่องเที่ยวในกัมพูชาตอนนี้ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นของสาธารณะอีกต่อไปแล้วกลายเป็นชายหาดส่วนตัวของคนใหญ่คนโตของเขมรทั้งหมดคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันมาจากค่าเช่าที่ที่แพงนั่นแหละผู้ว่าชายหาดแกบคุณนั่นแหละที่น่าจะรู้ตัวเองดีที่สุดคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าใครจะโทรไปก็โทรแต่ผมคนนึงแหละที่จะไม่โทรไม่อยากจะต้องออกมาขอโทษพ่อค้าแม่ค้าในบริเวณนั้นคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเรื่องราวแบบนี้มันไม่ใช่เพิ่งจะเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นหลายสิบปีแล้วแล้วก็มีการแจ้งไปแล้วไม่รู้จากกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแต่ก็ไม่เคยแก้ได้แล้วจะให้แจ้งเข้าไปทำไมอีกคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมจะต้องแจ้งในเมื่อคุณก็รู้อยู่แล้วว่าของมันแพงคุณก็แค่จัดการให้มันราคาถูกลงจะให้แจ้งเข้าไปทำไมอีก ก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสุดท้ายก็รู้กันสักทีนะว่าสาเหตุที่แท้จริงที่ร้านขายของณบริเวณชายหาดแกบเนี่ยทำไมมันถึงได้แพงซะเหลือเกินก็เป็นเพราะเจ้าของที่ก็คือรัฐบาลแล้วก็ญาติญาติของรัฐบาลกัมพูชานั่นเองนะครับที่ปล่อยให้เช่าที่ในราคาแพง ซึ่งภาระมันก็เลยไปตกอยู่ที่นักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวณบริเวณนั้นที่ต้องกินต้องใช้ของในราคาที่แพงไปตามๆกันนั่นเอง ซึ่งถ้าให้นาวิเคราะห์ในเรื่องนี้นะครับถึงแม้นาจะเป็นคนไทยที่อยู่ประเทศไทยแต่นาค่อนข้างเชื่อมั่นได้เลยนะครับว่าปัญหาของแพงที่ชายหาดแกบที่กัมพูชาเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะแก้ได้ชัวร์ๆนะครับถ้าหากสาเหตุมันมาจากเรื่องค่าเช่าที่ที่มันแพง จะแก้ได้อย่างเดียวก็คือปล่อยให้ชายหาดเนี่ยมันเจ๊งแล้วของมันก็จะราคาถูกไปเองในอัตโนมัตินะครับนี่แหละถึงจะแก้ได้ซึ่งมันก็เป็นวิธีเดียวนะครับก็คือคนเขมรจะต้องร่วมมือร่วมใจกันไม่ไปเที่ยวที่ชายหาดแห่งนี้อันนี้นะก็แนะนำวิธีที่ถูกต้องเอาไว้ให้คิดกันนะแต่นะก็เชื่อนะครับว่าคนเขมรเขาไม่ฟังหรอก เพราะน้าเนี่ยเป็นพวกเสียมไอ้พวกเสียมนี่มันชอบอิจฉาริษยาคนเขมรชอบกระแนะกระแหน ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเขาเชื่อในพลังของเสียมพวกเขาก็จะหลุดพ้นจากปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้แต่นะก็ภาวนาว่าเขาจะไม่เชื่อนะครับเพราะนาก็ไม่อยากให้ชายหาดของพวกเขาเนี่ยดึงดูดนักท่องเที่ยวจากพัทยาและก็บางแสนของเราไปได้เหมือนกัน แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องเรื่องนี้ยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยกันละกันนะจ๊ะส่วนสำหรับในคลิปนี้ก็หมดเวลาแล้วขอลากันเลยก็แล้วกันสวัสดีและสวีดัสครับ